โอเคครับ หลังจาก ม้วนที่แล้วนะครับที่ได้ ติดตั้ง robot Indicator Template แล้วก็ Profile เข้าไปในโปรแกรม MT4 แล้วนะครับ ในส่วนของม้วนนี้นะครับก็จะเป็นใน วิธีการนะครับวิธีการเรียกบอทออกมาใช้นะครับแล้วก็ระบบการทำงานนะครับ robot ที่เราได้ติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 9 ตัวนะครับก็คือตามนี้เลยตัว Fin Fin Pro 6395 Bollinger Band Sto นะครับ Buy Zone Sell Zone EMA MACD Parabolic Pivot แล้วก็ RSI นะครับทั้งหมด 9 ตัวนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวหลักที่สำหรับให้มือใหม่เล่นเนี่ยผมจะเน้นไปในส่วนของ ตัวท้ายนะครับของ robot ที่ท้าย 4289 ทั้งหมดนะครับ คือวิธีการใช้ง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือก robot ตัวใดตัวหนึ่งนะครับออกมา เราลากเข้าไปที่หน้าจอเลยครับเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือมาที่ช่อง Common ก่อนนะครับแล้วก็ติ๊กหัวข้อถูกทั้งหมด ยกเว้นนะครับยกเว้น disable นะครับ disable alert one hit นะครับจากนั้นกด input ครับ มาที่ input เนี่ยการตั้งค่าเนี่ย robot ทั้ง 9 ตัวเนี่ย จะมีตัวเดียวที่ไม่เหมือน คนอื่นก็คือในส่วนของ robot Fin Fin Pro ซึ่งการตั้งค่ามันจะยากกว่านะครับ robot ที่เล่นง่ายสุดก็คือพวกท้าย 4289 ทั้งหมดนะครับการตั้งค่าจะเหมือนกันหมดเลยทั้ง 8 ตัวนะครับแต่ว่าในส่วนของสัญญาณการเข้าออเดอร์เนี่ย จะต่างกันนะครับเพราะว่า robot แต่ละตัวเนี่ยใช้สัญญาณ indicator ในการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ Bollinger Band นะครับก็ จะเข้าตามสัญญาณ indicator ของ Bollinger Band นะครับคราวนี้ มือใหม่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าการตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 8 ช่องนะครับ 8 ช่องเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูก่อน นะครับในส่วนของเวลาเราเรียก robot เข้ามาตั้งค่าเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของล็อตนะครับล็อตก็คือข้อที่ 1 ก็คือการใส่ล็อตมือใหม่เราก็ใส่ล็อตที่ 0.01 ไปนะครับ ข้อที่2นะครับบรรทัดที่2เนี่ยเวลาเราตั้งค่าก็คือ max trade นะครับการตั้งค่าจำกัดจำนวนไม้นะครับอาทิเช่นถ้าเราตั้ง5ไม้นะครับพอครบ5ไม้ออกเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ออกออเดอร์แล้วนะครับก็จะจำกัดในส่วนของ ล็อตที่เราออกเหมือนว่าถ้าเราตั้ง5ไม้ออก 0.01 ไป 5 ไม้แล้วก็จะหยุดซื้อเลยนะครับ ไม่มีการเข้าออเดอร์แล้ว ที่เหลือก็คือปล่อยกราฟวิ่งนะครับ อาจจะให้กราฟลากไปนะครับ แล้วถึงเวลานะครับ ค่อยไปปรับหลอตขึ้นนะครับ หรือว่าเพิ่มจำนวนไม้ค่อยๆออกไปก็ได้ นะครับ การตั้ง Max Trade ก็เป็นระบบป้องกันระบบหนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่ 3 ในส่วนของ stop loss นะครับ ตรงนี้ผมตั้งศูนย์ก็คือไม่ได้ตั้งนะครับ การตั้ง stop loss 4 ก็ในส่วนของนะครับ take profit ก็คือการตั้งระยะ ตัดทำกำไรนะครับ ตรงนี้มือใหม่ผมตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือตั้งระยะก็คือ 200 pip นะครับ แล้วก็ในส่วนของ pip step ข้อที่ 5 ก็คือการออกออเดอร์นะครับ การออกออเดอร์เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า ออกออเดอร์ไม้แรกไปแล้วก็เกิด พลาดใช่ไหมครับ ไม้ที่ 2 จะออกห่างกันก็คือระยะ 500 pip นะครับสำหรับคู่เงินนะครับ เราจะใช้หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเทรดทองคำเนี่ย เราเปลี่ยนจาก step ของมันเนี่ยก็คือใช้หลักพันนะครับ ส่วนข้อที่ 6 นะครับ lot multiply เนี่ยนะครับ lot multiply ก็คือถ้าเราตั้ง 2.0 ก็คือการเบิ้ล 2 เท่านั่นเอง หรือว่าใครจะไปตั้ง 3.0 ก็คือตั้งเบิ้ล 3 เท่านะครับ ถ้าตั้ง 2 เท่าก็คือจากออเดอร์ที่ 1 0.01 ไป 0.02 0.04 0.08 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการไม่เบิ้ลหลอตเนี่ยก็คือตั้ง 1.0 มันก็จะออก 0.01 ไปเรื่อยๆนะครับ ระยะ 500 นะครับ ส่วนข้อที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ trailing stop นะครับ trailing stop เนี่ยผมปิดระบบไว้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดระบบก็ นะครับ ถ้าเปิดระบบก็ให้ stop loss วิ่งไล่ตามนะครับ ในส่วนของข้อที่ 8 ก็คือจะเป็นในส่วนของ การ ตั้งนะฮะระยะของ trailing stop นั่นเองนะครับ ให้วิ่งตาม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Bollinger Band นะครับ คือแต่ว่าสัญญาณการออกออเดอร์แต่ละตัวเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าการตั้งค่าหลักของ 4289 ทั้งหมดนะครับ จะเป็นเหมือนกันนะครับ ไปดูตัวต่อไป Sto ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ในส่วนของการเรียก robot Sto ออกมาก็การตั้งค่าก็จะเหมือนกันหมดเลย Sto buy zone sell zone นะครับ ทุกอย่างตั้งเหมือนกันหมด ต่างกันตรงที่การเข้าสัญญาณนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมเลื่อนไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ buy zone sell zone นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ EMA นะครับ แล้วก็ MACD Parabolic นะครับ แล้วก็ในส่วนของ RSI นะครับ คราวนี้มาดูบทสรุป การตั้งค่าเนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่เนี่ยเราก็จะเล่นที่หลอตนะครับ ตั้งหลอตขั้นต่ำก็คือ 0.01 นะครับ มือใหม่เนี่ยให้คุมแค่ 4 ช่องก็พอละนะครับให้หัดเล่น 4 ช่องก่อนก็คือในส่วนของข้อที่ 1 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 นะครับข้อที่ 1 ก็คือการตั้งการใช้หลอตเนี่ยใช้หลอต ต่ำสุด 0.01 นะครับค่อยๆเล่นไปก่อนข้อที่ 2 ก็คือ Take Profit เนี่ยตั้งระยะทำกำไรก็คือ200 pip นะครับข้อที่ 3 ก็คือในช่องที่ 5 เนี่ย Pip Step ก็ตั้งระยะคือ ออกออเดอร์นะครับระยะห่างคือ 500 นะครับแล้วก็ในส่วนของ lot multiply นะครับ lot multiply เนี่ย ถ้าเราตั้ง 2.0 คือเบิ้ล2เท่านะครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปเรียนตารางคำนวณอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เบิ้ลหลอตเราตั้ง 1.0 นะครับการออกออเดอร์ก็จะไม่เบิ้ล นะครับก็จะออก 0.01 0.01 0.01 ไป ตลอดนะครับความปลอดภัยนะครับคือผมสรุปให้นะครับเวลาเราเล่นเนี่ยมือใหม่แล้วก็ เริ่มจากบัญชีเซนก่อนเห็นไหมครับความปลอดภัยของ robot นะครับก็คือเริ่มจากบัญชีเซนถ้าเราใส่เงินไป500เรามี 50,000 เซนเรารับการสวิงของกราฟได้อยู่แล้วนะครับมือใหม่เนี่ยก็ค่อยๆเล่นไปก่อนให้เห็นระบบให้รู้ระบบก่อนว่าเล่นแล้วมันปลอดภัยนะครับในส่วนของข้อที่2ก็คือการใช้หลอตนะครับเริ่มเล่นอย่าใช้หลอตสูงนะครับลองเล่นหลอตต่ำไปก่อนปล่อยไปทุกสภาวะครับว่ามันรอดไหมนะครับเราค่อยๆปรับขึ้นทีละนิดนะครับ ดูสภาวะกราฟดูที่ผ่านมาว่าเจอข่าวแรงข่าวใหญ่เนี่ยเราก็ ค่อย รู้สึกว่ามันรอดนะครับมันรอดจากข่าวใหญ่ๆกราฟวิ่งแรงๆก็ไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ pip step นะครับแล้วก็ pip step เนี่ยสำหรับค่าเงินนะครับเราก็ตั้งระยะ500นะครับทองคำเราก็ตั้งประมาณ 5,000 หรือ 5 จุดนะครับลองไปเทรดดูนะครับส่วน multiply เหมือนเดิมครับก็คือ ถ้าไม่เบิ้ลหลอตเนี่ย ไม่เบิ้ลหลอตเนี่ยไม่ล้างอยู่แล้วนะครับไม่ล้างอยู่แล้วถ้าเรามีเงิน 50,000 เซนนะครับสมมุติว่าเราใส่ไป500เรามีเงิน 50,000 เซนเนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนตารางคำนวณเราจะเข้าใจว่าเราออกหลอต 0.01 เนี่ยกราฟต้องวิ่งถึง 70,000 pip นะครับถึงจะเสียเงินทั้งหมด แต่ว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือมันก็ได้น้อยรอนานนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแต่ว่ามือใหม่เนี่ยที่ผมให้ลองเล่นดูเนี่ยเพื่อให้รู้ระบบแค่นั้นเองนะครับให้รู้ระบบแล้วค่อยๆปรับขึ้นเราก็ไม่ได้ว่าเล่นในระยะยาวเราก็จะมองกราฟในแบบ กลางๆนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลหลอตนะครับก็รอนานไปถ้าเบิ้ลหลอตก็คือนะครับออกไปสมมุติว่าออกไป 4-5 ไม้นะครับออกไป 5 ไม้ก็คือวิ่งกลับมาไม้เดียวก็เคลียร์ออเดอร์ได้แต่ข้อเสียในการเบิ้ลหลอตเนี่ยหากเคลียร์ออเดอร์ไม่ได้เนี่ยวิ่งไปอีกหลอตเพิ่มสูงขึ้นนะครับอาจทำให้เราล้างพอร์ตได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่ 5 นะครับ มือใหม่เนี่ยผมอยากให้เลือกใช้ indicator ที่รอสัญญาณนะครับ รอสัญญาณก็จะเป็นพวก Bollinger Band RSI Sto นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างไป ยิ่งใช้นะครับ มันก็จะไปพ่วงของในเรื่องของ time frame ด้วยนะครับ time frame ถ้าเกิดว่าเราใช้ time frame เล็ก มันก็จะออกสัญญาณบ่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะผันผวน มันจะเข้า จุดที่มันไม่ควรจะเข้าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเล่น time frame ใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเข้าแม่นนะครับ เข้าเสร็จปุ๊บแล้วสัญญาณมันจะเป๊ะเลยแล้วมันจะออกออเดอร์ได้ แต่ถ้าเกิดไปเล่น time frame เล็กเนี่ย เราอาจจะโดนลากตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ time frame เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่น time frame ใหญ่นะครับ เราจะต้องรอนานในการเข้าออเดอร์นะครับ แต่ว่ามันจะแม่น เคลียร์ไวนะครับ time frame เล็กเข้าไวแต่โดนลากต้องเลือกเอานะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราอาจจะเล่น time frame ใหญ่นะครับ ปล่อยระบบไปดูก่อน สุดท้ายเนี่ยอาจจะเมื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยในระหว่างทางเนี่ยเราเล่นมาเนี่ยเวลามันเข้าแต่ละครั้งเนี่ยมันหลุดตลอดเลย เราอาจจะปรับหลอตเยอะขึ้นนะครับ ในส่วนของ Max Trade นะครับ ก็คือป้องกันการออกออเดอร์นะครับ เวลาออกออเดอร์มากเกินไป เราอาจจะตั้งตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่าออก 4 ไม้ 5 ไม้นะครับ แล้วก็พอละนะครับ แล้วก็ดูจากตารางคำนวณอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเรียนในเรื่องของตารางคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ Stop loss ก็จำกัดความเสี่ยง หากเข้าออเดอร์พลาดก็ให้ตัดทันทีนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยคือเราเล่นบัญชีเซนเนี่ยผมค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะไปปรับให้มันเข้ากับตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ ย้อนกลับไปที่นะครับ ย้อนกลับไปที่ตัวโปรแกรม MT4 วิธีการเลือกใช้ robot นะครับ เราก็ลาก robot เข้าไปนะครับ ติ๊ก Common อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ติ๊ก Common ทุกตัวยกเว้น Disable Alert อันนี้ผมก็จะกด Input นะครับ เราก็ตั้งค่าตัวที่ 1456 ผมก็ตั้ง 0.01 นะครับ TP 200 Pip Step 500 ที่ตั้งมา มือใหม่ถ้ากลัวนะครับ อาจจะตั้ง 1.0 นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ เมื่อกดโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ย robot พร้อม standby แล้ว อยู่ตรงอะไรครับ อยู่ตรงในส่วนของ ขวามือบนนะครับ ขวามือบนตรงกับหมายเลขเรา ถ้าเกิดว่าหมายเลขไม่ตรงเนี่ย มันอาจจะ ขึ้นมาในเตือนว่าเลขพอร์ตไม่ตรงกับเลข robot นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย robot พร้อมทำงานแล้วครับ เวลาเราจะให้ robot ทำงานเราก็แค่กด auto trade นะครับ พอกด auto trade ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวสัญญาณมันเข้าออเดอร์นะครับ มันถึงเวลามันก็จะเข้าออเดอร์ทันทีนะครับ คราวนี้ถามว่าถ้าเราใช้ Bollinger Band เนี่ย นะครับ ถ้าเราใช้ Bollinger Band ในการเข้าออเดอร์นะครับ ตัวนี้ เราก็ใส่ indicator เข้าไปด้วยเห็นไหมครับ Bollinger Band เนี่ยประกอบด้วยเส้น 3 เส้นนะครับบนกลางล่างเห็นไหมครับบนกลางล่างถ้าเราใช้ robot Bollinger Band นั่นหมายถึงว่าทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่แท่งเทียนนะครับออกนอก Bollinger ด้านล่าง นะครับออเดอร์เนี่ยนะครับออเดอร์ของ robot เนี่ยจะ ออกออเดอร์ buy นะครับสวนกลับขึ้นไปนะครับเวลานะครับเวลาถ้าเราเทรดเองนะเราต้องนั่งรอนะครับรอสัญญาณเพื่อให้ แท่งเทียนออกจากนอก แท่งเทียนออกจากนอก Bollinger ด้านบน คราวนี้พอมันออกด้านบนเสร็จปุ๊บมันก็จะ sell กลับลงมาเห็นไหมครับ Take Profit ก็200นะครับก็คือทุกครั้งที่แท่งเทียนออกนะครับ robot ก็จะเข้าออเดอร์ให้นะครับแล้วก็จะไป take ให้ที่เราไป take ให้เราที่200 pip นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราเล่น robot ตัวนี้ก็จะเข้าออเดอร์ตามสัญญาณ indicator นั่นเองนะครับ หากดูจากจุดนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเล่น robot เนี่ย แล้ว robot แล้วแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนวิ่งออกมาจากนอก Bollinger เสร็จปุ๊บเนี่ย ออเดอร์ผมยกตัวอย่างออเดอร์เข้าตรงนี้เป็นอะไรครับเป็น buy order ตรงนี้นะครับเป็น buy order แต่ว่ากราฟไม่ยอมวิ่งกลับครับเห็นไหมครับปกติกราฟต้องวิ่งกลับใช่ไหมครับคราวนี้กราฟมันวิ่งลงกลับลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะออกออเดอร์ระยะห่างถึง500นะครับ500นะครับ500ไปเรื่อยๆ500ไปเรื่อยๆนะครับถ้ากราฟวิ่งลงไปนะครับกราฟวิ่งลงไปตรงนี้นะครับ กราฟวิ่งลงไปตรงนี้ออกออเดอร์อีกไม้หนึ่งวิ่งลงไปอีกออกออเดอร์อีกไม้หนึ่งวิ่งลงไปอีกออกออเดอร์อีกไม้หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้นะครับเราใช้การ เบิ้ล2เท่าเนี่ย สมมุติว่ามันออกไป5ไม้แบบนี้ นะครับออกไป5ไม้ถึงตรงนี้เวลากราฟดีดกลับมาแค่ไม้เดียวนะครับมันก็จะเคลียร์ออเดอร์บวกกำไรให้เราแต่ถ้าเรา ไม่เบิ้ลนะครับเล่น 0.01 หมดเลยตั้งแต่ตรงนี้ 0.01 0.01 0.01 0.01 0.01 นะครับออกมา5ไม้กราฟต้องดีดกลับมาครึ่งหนึ่งนะครับถึงจะตัดออเดอร์ให้เราได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณ Bollinger Band เดี๋ยวเราจะไปดู robot อีกตัวหนึ่งนะครับอีกม้วนหนึ่งละกัน